คืบหน้าแล้วล่าสุดเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทจ่ายสูงสุด 10,000 บาท ก่อนรับชมคลิปฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปข้อมูลข่าวสารดีๆจากทางช่องนะคะ ตามมาตรการช่วยเหลือชาวนาโดยเฉพาะเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท นั้นมีความคืบหน้าอย่างไรบ้าง ซึ่งทางชาวนาที่ขึ้นทะเบียนไว้ แล้วรอฟังข่าวดีกันเลยค่ะ โดยล่าสุดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลการขึ้นทะเบียนเกษตร และจะนำเสนอนบข.พิจารณางบประมาณช่วยเหลือต่อไป เบื้องต้นพบว่าชาวนาที่ขึ้นทะเบียนมีประมาณ 842,000 ครัวเรือน พื้นที่เพาะปลูกกว่า 11 ล้านไร่ และผลผลิตข้าวกว่า 7 ล้านตัน และสำหรับมาตรการช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท นโยบายบริหารข้าวแห่งชาติ เห็นชอบการช่วยเหลือชาวนาโดยตรง โดยการช่วยเหลือชาวนาปัง การจ่ายเงินชดเชยโดยตรงไร่ละ 1,000 บาท คนละไม่เกิน 10 ไร่ และเปิดให้ลงทะเบียนวันสุดท้ายเมื่อวันที่ 30 เมษายน 68 ที่ผ่านมา สำหรับวิธีตรวจสอบสถานะทะเบียนเกษตรกรได้ด้วยตนเอง เข้าระบบเว็บไซต์ efarmer.go.th ทะเบียนเกษตรกรออนไลน์ของ eFarm กดเลือกตรวจสอบในการตรวจสอบสถานะเกษตรกร กรอกเลขบัตรประชาชน 13 หลักและรหัสหลังบัตรประชาชน และสุดท้ายจากนั้นกดเลือกตรวจสอบได้เลยค่ะ ทั้งนี้ยังมีการปล่อยสินเชื่อการชะลอการขายข้าวนาปี ชดเชยดอกเบี้ยให้ผู้ประกอบการค้าข้าวในการเก็บสต็อก และจัดการตลาดนัดข้าวเปลือก เชื่อว่าจะทำให้ราคาข้าวขยับถึง 100-200 บาทต่อตันต่อข้าวเปลือก รวมไปถึงมาตรการเสริมอื่นๆอีกเยอะค่ะ